ก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับเช้าวันนี้นะครับที่เราได้มานมัสการพระเจ้าแล้วก็ พบปะพี่น้องในความเชื่อร่วมความเชื่อเดียวกันนะครับก่อนที่ผมจะเทศนานะครับผมอยากจะเล่า เรื่องสั้นๆอย่างหนึ่งให้พี่น้องนะครับซึ่งเกิดขึ้นกับผมเมื่อวานนะครับขณะที่กำลังจะจบคำเทศนาอยู่ก็เกิดอาการผื่นขึ้นครับแพ้ขึ้นมานะครับเป็นผื่นตั้งแต่คางลงมานะครับเต็มไปหมดเลยครับแล้วก็รู้สึกว่าเอ๊ะทำยังไงดีนะครับก็เลยไปค้นหายามา แล้วก็ในความคิดของผมเองนะครับการกินยาแก้แพ้นี่เป็นไงครับ ดีนะครับแล้วก็ ง่วงด้วยใช่ไหมครับผมก็ไปแกะยากินนะครับก็คิดว่าเตรียมไม่ไหวแล้วก็กลับไปนอนนะครับก็หลับไปเลยนะครับแล้วก็ ตื่นเช้านี้ปรากฏว่าผื่นขึ้นเต็มเลยครับ พอขึ้นเสร็จปุ๊บ วันนี้นะครับพี่น้องสามารถไปตรวจสุขภาพด้านนู้นได้นะครับมีทีมแพทย์มาตั้งอยู่ที่นู่นนะครับผมก็ไปตรวจครับแล้วก็ ทีมหมอกับพยาบาลก็บอกว่า อาจารย์เดี๋ยวอาจารย์ต้องทำอะไรหรือเปล่า อ๋อเทศนาครับอ๋อกินยาไม่ได้ครับ ถ้ากินไปแล้วจะง่วงแต่จริงๆแล้วมันมียาแบบไม่ง่วงด้วยเขาก็ list มาให้ดูนะครับแต่ว่าอันที่มาวันนี้เนี่ยกินแล้วง่วงครับ ผมก็ตัดสินใจจะทำยังไงดีครับงั้นผมบอกไม่กินแล้วกันนะครับ แล้วก็กลับไปที่บ้านครับ พอกลับไปที่บ้านปุ๊บก็แกะยาดูนะครับยาที่ หมอ list มาว่าไม่ง่วงมีอะไรนะครับ ชื่อว่าลอล่านะครับปรากฏว่าแกะยาที่บ้านดูปรากฏว่าชื่อว่าลอล่าครับ พี่น้องเข้าใจที่ผมบอกไหมครับว่าเมื่อวานกินยาแบบที่ไม่ง่วงแต่คิดว่าตัวเองแพ้กินยาแล้วก็ง่วง ก็เลยหลับ งานก็เลยค้างไว้อย่างนั้นใช่ไหมครับพี่น้อง สิ่งที่ผมจะแบบจะบอกพี่น้องก็คือเราบางครั้งเราพึ่งพาอะไรครับ ความรู้สึกของเรา พึ่งพาสติปัญญาของเรา แต่เราไม่ได้พึ่งความจริงถ้าเกิดว่าผม search ใน Google นิดนึงว่าลอล่าเนี่ย ยาแก้แพ้กินแล้วง่วงหรือไม่ง่วงนะครับ search เสร็จปุ๊บไม่ง่วงแล้วเราก็ทำต่อโอ้กระปี้กระเป๋ากินแล้วไม่ง่วงไงหายแน่นอนเนี่ยนะครับแต่เราพึ่งเลยครับ ความรู้สึก เช้านี้ผมอยากให้พี่น้อง อย่าพึ่งความจำกัดของตัวเองนะครับ ความรู้สึกความฉลาดความคิดแต่พึ่งความจริง จากพระเจ้าก็คือพระวจนะของพระเจ้านะครับวันนี้นะครับผมอยากให้พี่น้องได้ดูรูปหนึ่งนะครับพี่น้องทราบใช่ไหมครับว่า คุณนิกบูจิซิกนะครับจะมาที่เชียงใหม่วันที่2กันยายนนี้นะครับ คุณนิกบูจิซิกนะครับเขาเป็นผู้ชายที่ เป็นลูกศิษยาภิบาลนะครับคนนี้นะครับ เป็นลูกศิษยาภิบาลแต่เกิดออกมาแล้วคุณพ่อเข้าห้องคลอดพอคลอดเสร็จคุณพ่อเห็น แขนข้างขวาไม่มีครับคุณพ่อก็เลยเดินออกจากห้องคลอดไปเลยครับเสียใจมาก แต่พอกลับเข้ามาถามคุณหมอ ลูกผมไม่มีแขนข้างขวาใช่ไหม คุณหมอบอกว่าไม่ใช่ เขาก็ใจชื้นมานิดนึง ไม่มีทั้งแขนและไม่มีทั้งขา ไม่มีแขนไม่มีขามีแต่ตัวกับหัวนะครับ เขาจะมาที่เชียงใหม่เพื่อที่จะเล่าเรื่องราวประสบการณ์ของเขานะครับแล้วพระเจ้าทรงใช้เขาที่จะรับใช้พระเจ้า ไม่มีแขนไม่มีขาแต่ไม่มีความจำกัดใดๆทั้งสิ้นที่จะรับใช้พระเจ้าเขาเคยจะฆ่าตัวตายครับกระโดดลงน้ำแต่ไม่ตายครับ ก็เลยต้องรับใช้พระเจ้า เพราะฉะนั้นชีวิตเขาไม่มีความจำกัดวันที่2กันยายนนะครับที่ หอประชุมนานาชาตินะครับเป็นวันจันทร์พี่น้องสามารถติดตามข่าวสารได้นะครับว่าเราจะไปเข้าชมแล้วก็ได้ยินคำแบ่งปันได้หรือไม่นะครับ เขาเป็นแบบอย่างกับเราใช่ไหมครับในการรับใช้พระเจ้า ว่าแม้ว่าชีวิตเขามีความจำกัดขนาดนี้แต่เขาก็ยังรับใช้พระเจ้าอย่างใดอย่างหนึ่งได้แต่มากกว่านั้นเขาไปทั่วโลกครับเพื่อที่จะเป็นพยานเป็นผู้หนุนใจให้กำลังใจกับเด็กนักเรียนนะครับในโรงเรียนต่างๆแล้วก็ผู้คนต่างๆที่ได้พบกับชีวิตของเขา วันนี้ถ้อยคำจากอาจารย์เปโตรนะครับก็เหมือนกันครับพี่น้อง อาจารย์เปโตรนี่เป็นคนที่ล้มเหลวครับผิดพลาดเยอะแยะหลายสิ่งหลายอย่างมากมาย แต่สำหรับจดหมายฝากจากอาจารย์เปโตรแล้ว เป็นคุณค่าทางจิตวิญญาณกับพี่น้องที่รักมากครับเพราะว่า พี่น้องที่รับเนี่ยน่าจะได้รับจดหมายประมาณปีค.ศ. 62 ถึง 63 หลังจากที่คริสตจักรเกิดใหม่มาแล้วประมาณ30กว่าปีนะครับเมื่อเกิดใหม่มาแล้วเขาก็ต้องถูกส่งไปครับถูกข่มเหงส่งไปกระจายไปตามแคว้นต่างๆและอาจารย์เปโตรก็เลยเขียนจดหมายนี้ไปหนุนใจพี่น้องตามแคว้นต่างๆเพราะอะไรครับเมื่อเวลาผ่านไปจากคริสตจักรที่กระตือรือร้นในสมัยกิจการนะครับถ้าเกิดว่าเราจะเห็นโอ้มีการหักขนมปังมีการประกาศมีการเป็นพยานปรากฏว่าเมื่อไปอยู่ต่างถิ่นโดนข่มเหงท่ามกลางคนต่างชาติปรากฏว่าชีวิตก็เรื่อยๆแล้วก็อุ่นลงนะครับ บางครั้ง ชีวิตของเราก็อาจจะเป็นอย่างนั้นด้วยเหมือนกันนะครับช่วงที่เติบโตกับพระเจ้าเชื่อพระเจ้าใหม่ๆก็จะรู้สึกกระตือรือร้นนะครับ มีประสบการณ์กับพระเจ้าแต่ว่าเวลาผ่านไปนะตามช่วงของชีวิตก็จะอุ่นลงไป เพราะฉะนั้นในเช้าวันนี้ผมอยากจะให้คำนิยามสัก3คำเพื่อที่เราเองจะได้ยินคำหนุนใจจากอาจารย์เปโตรช่วยเรา เป็นการวัดว่าชีวิตเราตอนนี้อุ่นลงไปแล้วหรือกำลังเติบโตกับพระเจ้าอีกขั้นหนึ่งนะครับ3คำนั้นนะครับก็คือคำว่าหิว หา แล้วก็ให้นะครับ3คำหิวหา ให้ คำแรกคำว่าหิว ชีวิตเราหิวอะไรครับพี่น้องทุกวันนี้ ที่นี่อาจารย์เปโตรให้ภาพเราในการหิวน้ำนมฝ่ายวิญญาณ ทุกวันนี้เรารู้สึกอย่างนี้ไหมครับอยากจะอ่านพระคัมภีร์ อยากจะเรียนพระวจนะพระเจ้าให้เยอะขึ้นอีกหน่อย วันอาทิตย์อยากจะมาโบสถ์คริสตจักรในยุคแรกนะครับ เขาได้ รับเชื่อพระเจ้าแล้วก็บังเกิดใหม่ แล้วหลังจากนั้นก็เย็นลงไป เพราะฉะนั้นเขาสร้างสัญลักษณ์อย่างหนึ่งมาครับ ที่ช่วยเตือนใจเขา ที่จากบางแห่งก็ใช้วิธีนี้ครับ คือช่วงในระหว่างการรับบัพติศมานั้นนะครับ เขาจะให้ผู้ที่รับบัพติศมาเนี่ยใส่เสื้อเก่ามา แล้วเมื่อเห็นสระรับบัพติศมาอยู่ข้างหน้าเขาจะอธิบายต่างๆแล้วก่อนจะรับบัพติศมาเขาให้ผู้ที่รับบัพติศมาถอดเสื้อออก ถอดเสื้อออกเสร็จลงไปรับบัพติศมาแล้วก็ขึ้นมาพี่น้องก็จะเอาเสื้อใหม่เอี่ยมเลยมาใส่ให้ เป็นสัญลักษณ์ว่ายังไงครับเมื่อ บังเกิดใหม่กับพระเจ้า ให้ถอดเสื้อเก่าออก ความไม่ดีเก่าๆความรู้สึกเก่าๆออกแล้วใส่เสื้อใหม่ ที่พระเจ้าทรงให้เขานะครับนี่คือคริสตจักรยุคแรกเขาทำอย่างนั้น พี่น้องเคยส่งลูกไปโรงเรียนลูกหลานไปค่ายลูกเสือค่ายรดอไหมครับกลับมาเละเลยใช่ไหมครับเหม็นเลย เพราะอย่างไปรดอนี่ไป10 วัน ไม่ให้อาบน้ำเลยกลับมา จะดีไหมครับใส่ต่อไปเรื่อยๆ ก็ต้องถอดออกใส่ชุดใหม่นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับอาจารย์เปโตรก็ได้เน้นถึงชีวิตที่บังเกิดใหม่ข้อ1ใน1เปโตรบทที่2ข้อ1ถึง5นะครับข้อ1เนี่ยอาจารย์เปโตรได้บอกว่าจงละทิ้งความชั่วทุกอย่าง คือสิ่งไม่ดีนะครับที่มันถ่วงชีวิตเรานะครับเอาทิ้งไป ถอดเสื้อเก่าออก จงละทิ้งทุก อย่างที่เป็นความชั่วและการล่อลวงทุกรูปแบบ เรื่องที่ไม่ดีจะมาล่อลวงเรานะครับเมื่อเวลาชีวิตเราดำเนินกับพระเจ้า สิ่งไม่ดีก็จะเข้ามา อาจารย์เปโตรบอกว่า ทิ้งไปเอาออกไป ความไม่จริงใจความอิจฉาริษยาและการใส่ร้ายทุกชนิด อาจารย์เปโตรก็บอกให้เราทิ้งไป แต่ไม่ให้ทิ้งอย่างเดียวครับ ยังบอกกับเราว่า แล้วต้องแทนสิ่งใหม่เข้าไปก็คือการหิวน้ำนมฝ่ายวิญญาณ การที่เราจะทิ้งอย่างเดียวไม่เพียงพอต้องหาอะไรใส่แทนก็เหมือนใส่เสื้อคลุมใหม่ครับนั่นก็คือการกินน้ำนมฝ่ายวิญญาณอาจารย์เปโตรบอกว่าจงปรารถนาน้ำนมฝ่ายวิญญาณที่ไร้สิ่งเจือปน ขอให้เรามีท่าทีอย่างนี้ในชีวิตของเรานะครับ หากเราอยากจะเติบโตขึ้นนั่นก็คือเหมือนกับเด็กแรกเกิดแรกคลอด มีท่าทีกับพระวจนะคือหิวอยากจะกินอยากจะกินพระวจนะของพระเจ้า นี่คือบทพิสูจน์ว่าชีวิตเรากำลังเติบโตกับพระเจ้าหรือไม่มีผู้รับใช้ท่านหนึ่งนะครับ เมื่อไปสัมมนาที่โรงพยาบาลแมคคอมิกท่านก็บอกว่า รองเท้าสกปรก เดินในทางสะอาด ก็ไม่ทำให้สะอาดครับ รองเท้าสกปรก เดินในทางสะอาด ก็ไม่ทำให้สะอาดได้ อยากให้สะอาดต้องทำไงครับก็ต้องเปลี่ยนรองเท้าหรือว่าซักรองเท้าเนี่ย ชีวิตเราจะเปลี่ยนรองเท้า ได้อย่างไร อาจารย์เปโตรก็บอกว่าโดยพระวจนะของพระเจ้า ผมไม่อยากให้เรารู้สึกว่าที่ผ่านมาเรากระตือรือร้น ในพระวจนะแค่ไหนแล้วมีความรู้สึกว่าเรา ไม่ดีนะครับ แต่ผมอยากจะให้เรารู้สึกว่า โอกาสอะไรกำลังจะมาข้างหน้าเรา เพื่อที่เราจะเติบโตกับพระเจ้าอีกก้าวหนึ่ง เพื่อที่เราจะเติบโตกับพระเจ้าอีกขั้นหนึ่ง เพื่อที่เราจะกลายเป็นคนที่หิวกระหายหาพระเจ้า เพราะในพระวจนะของพระเจ้าเราจะพบประสบการณ์อย่างมากมาย ในพระวจนะของพระเจ้า พระองค์จะเป็นเหมือน คุณแม่ที่ป้อนอาหารที่ดีที่สุดให้เรา พระองค์จะจัดเตรียมเมื่อเราอุทิศตัวถวายเพื่อ พระวจนะของพระองค์ เราไม่ต้องกลัว ว่าเมื่อเราจะตั้งใจเรียนพระคัมภีร์เราจะต้องสูญเสียอะไรบ้าง แต่ขอให้เรามุ่งมั่นที่จะอุทิศตัวเพื่อการนี้คำที่สองครับอะไรครับหิวหนึ่งนะครับสอง หานะครับ พระเจ้าตรัสในข้อ4นะครับว่าจงมาหาพระองค์ พระศิลาที่มีชีวิตที่แม้ถูกมนุษย์ปฏิเสธแล้ว เวลาหิว เราไปหาใคร เราไปพึ่งอะไร เวลาเราเจ็บปวดทนทุกข์ทรมานเราไประบายที่ไหน พระคัมภีร์ได้บอกว่าจงมาหาพระเจ้า เพราะพระองค์เป็นศิลาที่มีชีวิต พระองค์เป็นแหล่งกำเนิดของชีวิต พระเยซูทรงเปรียบเทียบกับพระองค์ว่าพระองค์เป็นน้ำดำรงชีวิตพระองค์ทรงตรัสว่าพระองค์เป็นอาหารแห่งชีวิตที่ลงมาจากสวรรค์ ถ้าใครกินอาหารนี้คนนั้นจะมีชีวิตนิรันดร์และอาหารที่เราจะให้เพื่อชีวิต ของโลกนั้นก็คือเลือดและเนื้อของเรา พระองค์สละชีวิตเพื่อเราพี่น้อง ด้วย การตาย นี่คืออาหารที่เรารับได้แล้วพระองค์เองมาเป็นพระวาทะแห่งชีวิตนั่นก็คือ พระองค์มาเป็นพระวจนะแล้วพระองค์อยู่กับเราสถิตกับเราโดยทางพระวจนะของพระองค์ทุกครั้งที่เราอ่านทุกครั้งที่เราอยากมีประสบการณ์พระองค์สถิตกับเรา นี่เป็นอีกอย่างหนึ่งที่อาจารย์เปาโลพูดก็คือ ชีวิตของคริสตจักรคำว่าศิลาในที่นี้นั่นหมายถึงชีวิตที่อาจารย์เปโตรได้รับจากองค์พระเยซู ในตอนที่ อาจารย์เปโตร ใช้เวลากับพระเยซูนะครับพระเยซูได้บอกว่า เปโตร ท่าน คือเปโตร บนศิลา เราจะสร้างคริสตจักรของเราและพลังแห่งความตายจะมีชัยเหนือคริสตจักรไม่ได้ หมายความว่าคริสตจักรของพระเจ้านะครับถูกสร้างจากอาจารย์เปโตรเป็นครั้งแรกนั่นก็คือเมื่ออาจารย์เปโตรได้เทศนาในกิจการแล้วคริสตจักรก็เกิดขึ้นเกิดขึ้นเกิดขึ้นและในที่นี้อาจารย์เปโตรกำลังให้ความคิดกับเราว่าไม่ใช่แค่เปโตรเท่านั้นที่สร้างคริสตจักร แต่ในพระคัมภีร์กำลังบอกว่า เราทุกคนเป็นศิลาที่มีชีวิต เราทุกคนเป็นคริสตจักร พี่น้องเป็นศิลาที่มีชีวิตไหมครับ ก้อนหินทุกก้อนมารวมตัวกัน แล้วก็สร้างคริสตจักรขึ้น แต่ถ้าเกิดว่าก้อนหินเป็นแต่เพียงวัตถุ มาสร้างเป็นอาคารนั่นไม่มีชีวิต แต่การที่เรามารวมตัวกันนมัสการพระเจ้า นี่คือการก่อตัวขึ้นมา เป็นนิเวศของพระเจ้าเป็นพระวิหารของพระเจ้าเป็นที่ที่พระเจ้าสถิตอยู่ด้วย นี่คือศิลาที่มีชีวิตที่อาจารย์เปโตรกำลังกล่าวถึง พี่น้องพร้อมที่จะรับการสร้าง ให้มีชีวิตให้ชื่นชมยินดีให้มีชีวิตชีวามากขึ้นมากขึ้นไหมครับ สุภาษิตจีนบอกว่า จงอย่ากลัว การเติบโต อย่างช้าๆ แต่จงกลัว ที่จะหยุดนิ่ง อยู่เฉยๆ จงอย่ากลัวการเติบโต อย่างช้าๆ